บ้านผีสิง ไป ชายหนุ่มร่างใหญ่พยักหน้าเป็นเชิงบังคับ ตาแดงก่ำซุกซ่อนอารมณ์หลายชนิดไว้ภายใน เขาเดินนำไปก่อน ผมลุกขึ้น เดินตามเงียบๆ ในใจมีแต่ความขัดแย้ง เมื่อไหร่หนอทุกอย่างจะจบสิ้นเสียที ผมเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิ้น โดยผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบที่ไม่มีปากแสดงความคิดเห็น โก้หันมามอง เขารู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ ไม่พอใจหรอ เสียงเย็นเยือกเหมือนก้อนน้ำแข็งหุ้มระเบิดที่ถอดสลักไว้ ผมเห็นแต่ไหล่กว้างด้านหลัง เปล่า ผมตอบเบาๆ โก้เดินเงียบๆไปที่ บี เอ็ม สีดำ เปิดประตูเข้านั่งตำแหน่งคนขับหันมองผม สายตามีแววครุ่นคิด ผมรีบเข้านั่งอีกด้านหนึ่ง รอเวลาที่อารมณ์ของเขาจะระเบิดออกมา ไม่มีอะไร โก้สงบกว่าที่เคยเห็น เขาจับพวงมาลัยแน่น ชะโงกตัวไปข้างหน้า คางแนบส่วนโค้งของพวงมาลัย ผมแอบมองด้วยความอึดอัด เอ็งว่าจะสำเร็จไหม เขาถามเบาๆ ตามองออกไปในความมืด สำเร็จอยู่แล้ว เพื่อนยาก ผมทำเสียงลื่นเริง ทั้งที่รู้ว่ากำลังโกหก เขาถอนใจเบาๆ น้อยครั้งนัก ที่จะได้เห็นกิริยาเช่นนี้ จากชายมุทะลุดุดัน นักเลงหัวไม้อย่างโก้ ผมยอมรับโดยปราศจากความเคลือดแคลงว่า โก้รักน้องสาวเพิ่มขึ้นมาก หลังจากที่พ่อของเขาจากไป เหมือนจงอางหวงไข่ คงเป็นเพราะตนกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่เพราะนิสัยชอบนั่งแช่ในผับ หรือตีสนุกจนดึก จึงกลับบ้านนี่เอง ทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น โกสตาร์ทรถ ไฟหน้าส่องตัดไอน้ำคล้ายหมอกที่เกิดจากฝนเมื่อชั่วโมงที่แล้ว รถแล่นเอื่อยไปตามถนนอย่างมะตอยเจิ่งน้ำ คล้ายงูดำทอดตัวไปตามพงไม้เตี้ย เขาไม่รีบร้อนที่จะกลับไปบ้าน แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวหรอก โก้คงเจตนาจะให้เวลาแก่น้องสาวมากกว่า เวลาที่จะสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้น ก่อนที่เขาจะลงมือเอง เพราะถึงมือโก้ นั่นหมายถึงขั้นแตกหัก อาจมีคนตาย ทุกคนรู้ดี บี เอ็ม สีดำเล่นเอื่อยเข้าจอดใต้ต้นมะขามใหญ่ เยื้องบ้านในความมืดมิด และสายฝนพรำ เขาจงใจแอบซุ่มดูเหตุการณ์ มองจากในรถเราสามารถสังเกตเห็นบ้านทรงทันสมัยสองชั้น ขนาดของบ้านและอาณาบริเวณสะท้อนความมีอันจะกินของผู้เป็นเจ้าของ หน้ารั้วบ้านมีรถเก๋งกึ่งสปอร์ตสีแดงจอดอยู่คันหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเพื่อนผมกระวนกระวาย เขาสบถและถอนใจ ทำไมโก้จึงไม่ขับรถเข้าจอดในบ้านของตัวเอง ผมให้คำตอบได้ เพราะเขาเกรงจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ หากต้องพบกับเจ้าของรถคันสีแดงหน้าบ้าน โก้โทษว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความผิดของตัวเขาเอง ที่ปล่อยให้น้องสาวอยู่บ้านโดยลำพังเป็นส่วนใหญ่ โดยมีไอ้หนุ่มหน้าหล่อนักศึกษาสถาบันเดียวกัน มารับส่งเหมือนเป็นเงาตามตัว หนึ่งหญิงหนึ่งชายตามลำพัง ในบ้านที่เงียบเหงา ในบ้านที่คนรอบข้างขนานนามว่า บ้านผีสิง กว่าโก้จะสำนึกก็สายเสร็จแล้ว น้องสาวตั้งท้องสองเดือน ทั้งที่เพิ่งเรียนปีสอง และเมื่อคืนที่เธอร้องไห้ฟูมฟาย สารภาพทุกอย่างให้พี่ชายฟัง โก้แทบกระอักเลือด ไอ้หนุ่มคนนั้นต้องตายแน่ หากไม่ใช่เพราะมันเป็นพ่อของเด็กในท้อง ผมต้องคอยเตือนสติไม่ให้โก้ทำอะไรบูมบาม และผมเป็นผู้จัดแจงให้หญิงชายทั้งสองมาพบกัน เพื่อช่วยกันแก้ปัญหา โดยฝ่ายชายยังไม่รับรู้เลยว่าตนกลายเป็นพ่อคนแล้ว เอ็งว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องไหม โก้ถามซ้ำประโยคเดิม อย่าห่วงเลยว่า เด็กวัยเนี้ยมันรู้จักรับผิดชอบแล้ว แล้วถ้ามันปฏิเสธล่ะ รอยยิ้มเหี้ยมแสดงความหมายชัดเจน อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยเพื่อน ค่อยๆพูดกันก่อน อย่างน้อยทางเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โก้ไม่พูดอะไร และผมก็รู้ว่าการไม่พูดอะไร น่ากลัวกว่าการพูดอะไร ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดผาง ชายหนุ่มร่างร่ำสันก้าวเดินออกมา ขนาดตัวของเขาพอฟัดพอเหวี่ยงกับโก้ เขาเดินตรงไปที่รถสีแดง สตาร์ทแล้วก็ขับออกไปช้าๆ ดูไม่ออกว่าผลการเจรจาทั้งสองฝ่ายจะออกมาในรูปใด แต่ผมคิดว่ามันคงไม่เป็นอย่างหวัง สังเกตจากการที่ไม่เห็นฝ่ายหญิงเดินออกมาส่งที่ประตูอย่างที่คู่รักพึงกระทำต่อกัน โก้เปิดประตูรถเดินฝ่าฝนพรำไปที่บ้าน ผมรีบวิ่งตาม ช่วงที่เราเดินถึงประตูบ้านนั้น เสียง ปัง ก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝัน สถานเยือกไปถึงก้นหัวใจ เก๋ไม่ โกตะโกนลั่นกระโจนพรวดไปที่ประตู แล้วยืนตะลานอยู่ตรงนั้น ผมรีบแทรกกายยื่นหน้าเข้าไปดูเหตุการณ์ในบ้าน มันเป็นภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิต ร่างหญิงสาวในชุดลำลองกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนโซฟา ศีรษะเอนซบพนักพิง สองตาเหลือกค้าง เลือดพุ่งเป็นจังหวะออกจากแผลขนาดใหญ่ที่ขมับขวา ปืนสั้นขนาดจุดสามแปดสีเงินตกที่พื้นปลายมือขวา ไม่มีการคร่ำครวญ ไม่มีน้ำตา โกเดินตรงไปอย่างร่างไร้ชีวิต เก็บปืนกระบอกนั้นขึ้นมา ผมละลาละลังขณะที่เขากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปยังรถคู่ชีพ รอด้วย ผมวิ่งตาม รถ บี เอ็ม สีดำกระชากตัวสู่ถนนใหญ่ ขณะที่ผมปล้ำใส่เข็มขัดนิรภัย โกวางปืนจุดสามแปดไว้บนตัก เขาเงียบ เป็นความเงียบที่น่ากลัว ผมคิดผิดหรือเปล่านะ เพื่อนต้องช่วยเพื่อน แต่นี่ผมกำลังจะช่วยพาเขาเข้าตารางในข้อหาฆาตกรรม คิดได้แต่ตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว คำพูดที่ผิดพลาดเพียงคำเดียว อาจทำให้ผมกระเด็นออกจากรถ แม้แต่ลมหายใจยังต้องค่อยๆผ่อน โกไม่ได้รีบร้อน เขารู้ว่าควรตามไปทางไหน สายตากวาดมองไปข้างหน้าเหมือนจงอางล่าเหยื่อ ไม่ถึงสิบนาที เราก็เห็นรถสปอร์ตสีแดง กำลังแล่นเอื่อยๆอยู่ข้างหน้าเหมือนคนขับกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก โกไม่แซงแล้วปาดหน้าอย่างที่ผมคิด เขาขับตามไป นั่นน่ากลัวกว่ามาก เขาคงมีแผนในใจแล้ว ทีแรกผมเดาว่าไอ้หนุ่มคนนั้นคงกลับบ้าน และจุดจบของชีวิตของมัน คือบริเวณหน้าบ้านตัวเองขณะก้าวลงจากรถ แต่นับว่ายังดวงดี เมื่อถึงทางเข้าหมู่บ้าน เจ้าหนุ่มนั้นไม่ยักเลี้ยวเข้าไป แต่กลับวิ่งช้าๆตามถนนซูเปอร์ไฮเวย์ออกไปนอกเมือง นอกเมืองก็ดี อย่างน้อยเวลาตายก็ยืดไปอีกหน่อย และถ้าโชคช่วย เราอาจรอดจากคุกได้เพราะไม่มีพยานหลักฐาน รถสองคันขับตามกันไปเรื่อยๆ คันหน้าหักขวาไปทางนครนายก โกหักรถตาม ถนนเริ่มเปลี่ยว มีแต่รถเราสองคัน แล่นฝ่าสายฝนตามกันไป ตอนนี้เองที่ผมสังเกตว่ารถคันหน้าเริ่มมีอาการผิดปกติ ความเร็วรถเริ่มทวีขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนกับจะลองดูว่ารถคันหลังจะเร่งตามหรือไม่ เขาคงตื่นจากภวังค์ความคิดที่หมกมุ่นและสงสัยว่าถูกตาม และคงดูไม่ออกว่ารถที่ตามมาเป็นรถยี่ห้อหรือสีอะไร เพราะแสงไฟจากรถเราส่องแยงตา โกเหยียบคันเร่ง บี เอ็ม สีดำทะยานเงียบกริบบนพื้นถนน ที่ฉ่ำด้วยสายฝนสะท้อนแสงไฟจากตึกแถวสองข้างทาง เสียงยางบนถนนดังหึ่ง คล้ายเครื่องบินกำลังจะเหินฟ้า รถคันหน้าพลันลดความเร็วลง เบี่ยงเข้าซ้ายเหมือนเปิดทางให้เราแซง โก้ไม่แซง เขาลดความเร็วตาม ทิ้งระยะห่างพอสมควร รอจังหวะ ถ้ารถคันหน้าหยุด แปลว่ามันตาย ถ้ารถคันหน้าเลี้ยวกลับ หากระสุนรออยู่แล้ว เหมือนจะรู้ว่าสถานการณ์เป็นเช่นไร สปอร์ตแดงเร่งความเร็วขึ้นทันทีทันใด หนีห่างออกไป มองเห็นไฟท้ายแดงๆลิบๆ แต่รถความเร็วต้นดี มักจะตีนปลายไม่ดี โกเหยียบคันเร่งจมมิด พักหนึ่งก็กวดทันอีกครั้ง ความเร็วรถตอนนี้เพิ่มจากหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ และกำลังไต่ระดับขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบ เวลาตายใกล้มาแล้ว เอลิยัม เสียงรอบไรฟัน ผมเอามือยึดเบาะแน่น ความเร็วเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ลมภายนอกพัดลึงอน เม็ดฝนที่เกาะพราวหน้ากระจก ถูกลมตีวิ่งเข้าหาขอบเป็นสายยาวเหมือนดาวหาง วิสัยทัศน์ค่อนข้างเลว ที่ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบ เห็นชัดว่าสปอร์ตคันหน้าเริ่มตื้อ คนขับอาจใจไม่ถึง หรือไม่เครื่องอาจมีสมรรถนะเพียงนี้ โกปุ้งบีเอ็มเข้ากระแทกข้างสปอร์ต มันสั่นและส่ายเหมือนจะประคองตัวไม่อยู่ หลายครั้งทำท่าเป๋เข้าหาคลองข้างถนน แต่ท้ายสุดก็ยังเกาะถนนได้ ทันใดนั้นผมก็ตาเหลือก ตะโกนลั่น ระวังโค้งอันตราย รถสปอร์ตที่ทำท่าร่อแร่กลับพุ่งริ้วจับโค้งผ่านไปสวยงาม ขณะที่รถเราท้ายปัดเข้าหาแผงกั้นสะท้อนแสงข้างทาง เสียงแตรลมดังสนั่น แสงไฟหน้ารถเคนคันยักษ์ส่องอยู่ตรงหน้าห่างไม่ถึงสามสิบเมตร ผมหลับตาปี รถสะบัดอย่างแรง มีเสียงดังโครม ข้างรถกระแทกเข้ากับแผงกั้นริมทาง แล้วก็เด้งกลับออกมา รถส่าย แต่ก็อยู่ในความควบคุมได้ ผมลืมตาดูโก้ หัวใจแทบจะกระดอนออกจากปาก แม่ง แน่นัก ไอ้ระยำ เสียงเขาสบถ ที่แท้รถคันหน้าเจนสังเวียนกว่าเรา ไม่ใช่ไก่อ่อนอย่างที่คิด มันหลอกให้เราตามขยี้ด้วยความลำพอง โดยมีกับดักคือโค้งอันตรายเมื่อครู่ มันจงใจฆ่าเราที่นั่นด้วยความอ่อนหัดของเราเอง แต่มันรู้จักโก้น้อยไป ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ไม่มีอะไรทำให้เขากลัวได้ เมื่อตั้งลำสำเร็จ บี เอ็ม คู่ชีพก็พุ่งปราดออกไปอีกครั้ง สปอร์ตแดงหักเลี้ยว จอดรอเราอย่างท้าทาย อยู่ที่สะพานข้ามคลอง เมื่อเข้าใกล้ มันก็เบิ้ลเครื่องสองครั้งแล้วก็พุ่งปราดออกไป โกหักรถตามทันที มีความตายเป็นเดิมพัน รถสองคันเหมือนธนูหลุดจากแหล่ง ถนนแยกแม้จะเป็นทางลาดยางสร้างใหม่ แต่ก็สูงสูงต่ำต่ำ ตามลักษณะภูมิศาสตร์แบบชนบท ที่ระดับความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบ ขณะรถพุ่งลงจากเนิน ผมรู้สึกไม่ผิดอะไรกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกา รถคันหน้าส่ายเห็นได้ชัด โกเหยียบคันเร่ง พารถทะยานเพิ่มความเร็วไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างบ้าระห่ำ ขณะที่คันหน้าไม่อาจเร่งขึ้นได้อีกแล้ว โกบังคับรถให้กันชนหน้าพุ่งเข้ากระแทกท้ายรถสปอร์ต เป็นการชิมลาง เกิดผลให้มันส่ายวูบอย่างควบคุมไม่ได้ มันเสร็จเราแน่ ทันใดถนนก็ถึงช่วงกลายเป็นเนินลาดชัน ช่วยให้รถหน้าซึ่งเบากว่า สามารถไต่หนีขึ้นไปก่อนโดยมีรถ บี เอ็ม ใหญ่ไล่ขยี้ตามไปติดๆ เมื่อถึงยอดเนิน ถนนพลันลดระดับเกือบ สี่สิบห้า องศา ที่ความเร็วระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รถทั้งสองคันไม่มีใครยอมลดความเร็ว ผลที่ตามมาคือ ล้อลอยหลุดจากพื้นถนน ช่วงพริบตานั้น ผมเห็นสปอร์ตซึ่งเบากว่า ลอยละเลี้ยวเหนือพื้นถนน หมุนคว้าง เอาหัวปักลงพื้น กระแทกแล้วก็กระเด้งตีลังกากลับขึ้นมาใหม่ แผงโครเมียมเศษกระจกกระจัดกระจาย แต่ทั้งหมดนั้นผมก็มีโอกาสเห็นแวบเดียวจริงๆ เพราะ บี เอ็ม ก็ละลอยละเลี้ยวหมุนกระเด็นกระดอนไม่รู้หัวรู้หาง มีแต่เสียงบึม เปรี้ย โครม ดังอัดสองหู เศษกระจกพุ่งปะทะหน้าเป็นแผลเวอะ แต่ยังดีที่เข็มขัดนิรภัยยึดร่างผมไว้แน่นกับเบาะ ไม่รู้นานแค่ไหน เมื่อผมรู้สึกตัวมอง ก็เห็นโก้กำลังตะกายออกจากรถ มีจุดสามแปดสีเงินที่น้องสาวใช้ยิงตัวตายติดมือไปด้วย รถเราอยู่ในสภาพตั้งตรง หลังจากตีลังกาหลายตลบ ส่วนสปอร์ตแดงหงายล้อชี้ฟ้า สภาพยับเยินจนไม่น่าเรียกว่ารถ โก้เดินกระเพกไปที่รถสปอร์ต สองมือกำปืนสั้นชี้ตรงบริเวณที่นั่งคนขับ ใบหน้าเครียด แล้วเขาก็ลดปืนลง เอื้อมมือเข้าไปลากร่างโชกเลือดในซากรถออกมากองที่พื้น ไอ้ชั่ว เขากระชากมันขึ้นมา ตบหน้าด้วยด้ามปืนเสียงดังพรวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมืออาบไปด้วยเลือด พอเถอะโก้ อย่าทำเลย มันตายแล้ว ผมรู้ว่ามันตายแล้วจากอุบัติเหตุ คอหักพับจนหมุนได้รอบ ตั้งแต่ถูกลากออกมาจากซากรถ พอเหรอ เขาหันมามองผมด้วยสายตาวาว พอแล้วเหรอ สาสมแล้วเหรอ กับสิ่งที่น้องเก๋ได้รับ ยังไม่พอหรอก เขาปล่อยซากของมันลง เตะอย่างแรงที่ชายโครงอีกหลายครั้ง และถอยออกห่าง ยกปืนในมือขึ้นเล็งไปที่หัวกะโหลก อย่าทำเลยพอเถอะ ผมตะโกน เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงปืนสลับเสียงหัวเราะเหี้ยมเกรียม เราขับรถกลับกันอย่างเงียบๆโก้ขับรถช้าเหมือนหนุ่มสาวชมวิว อารมณ์ของเขาดีขึ้นมาก ผมชำเลืองดูคราบเลือดที่กำปั้น เป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ที่ได้เห็นเพื่อนรักของผมลั่นไกสาดกระสุนใส่ศพคนตาย บาปไหมนะ ผิดศีลธรรมไหมนะ ผมไม่รู้จริงๆและผมก็ไม่อยากเห็นมันเกิดขึ้นอีกเลย แต่มันก็ต้องเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมไม่เคยคิดว่าตำรวจจะจัดการอย่างไรกับศพน้องเก๋ ที่ตายอยู่บนโซฟา พวกปอเต็กตึงมาเก็บไปหรือยัง หรือคนข้างบ้านโทรแจ้งตำรวจไหม ผมไม่อาจคิดไปไกลกว่านี้ เพราะขั้นตอนของเราสิ้นสุดแค่นี้ ทันใดนั้นมีแสงไฟจากรถด้านหลัง ที่ตามมาห่างๆ กระพริบเตือนเป็นการขอทาง โกบังคับรถชิดริม เปิดทางให้แซง รถคันนั้นพุ่งผ่านไปด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อ รถสปอร์ตสีแดง ผมจำมันได้ เลขทะเบียน สปอยเลอร์ สติกเกอร์ด้านข้างข้อความ ข้ามาจากนรก มันกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เดิม ผมใจร้อนเป็นไฟ แต่โก้กลับเฉย เขาสังเกตเห็นมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมว่าเขาคงไม่ได้ใส่ใจเลยด้วยซ้ำ บี เอ็ม สีดำแล่นเอื่อย เข้าจอดใต้ต้นมะขามใหญ่ เยื้องกับบ้านอีกครั้งหนึ่ง โก้ไม่ยอมขับเข้าไปในบ้าน เขาซ่อนกายอยู่ในความมืดท่ามกลางสายฝนพรำ มองเห็นรถสปอร์ตสีแดงจอดอยู่หน้าบ้าน เห็นได้ชัดว่าเพื่อนผมกระวนกระวาย เขาสบถและถอนใจ ฮึม เอ็งว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องไหม โก้ถามซ้ำประโยคเดิม อย่าห่วงเลยว่า เด็กวัยเนี้ยมันรู้จักรับผิดชอบแล้ว ถ้ามันปฏิเสธล่ะ รอยยิ้มเหี้ยมแสดงความหมายชัดเจน ทันใดประตูบ้านก็เปิดออก ชายหนุ่มร่างร่ำสันก้าวเดินออกมาขนาดตัวของเขาพอฟัดพอเหวี่ยงกับโก้ เขาเดินตรงไปที่รถ สตาร์ทและขับรถออกไปช้าๆ โก้เปิดประตูรถ เดินฝ่าฝนพรำไปที่บ้าน ผมรีบวิ่งตาม ขณะที่เราถึงประตูนั่นเอง เสียง ปัง ก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝัน สะท้านเยือกไปถึงก้นหัวใจ ไปเร็ว โก้วิ่งนำ ผมทรุดกายลงนั่ง พอเถอะเพื่อน พอก่อนเถอะ เมื่อไรหนอทุกอย่างจะจบสิ้นเสียที ผมเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น โดยผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบ ที่ไม่มีปากแสดงความคิดเห็น เมื่อไหร่หนอโก้จะยอมรับความจริงเสียทีว่า ไม่ใช่เพียงแค่น้องสาวเขาฆ่าตัวตาย ไม่ใช่แค่ไอ้หนุ่มคนนั้นรถคว่ำตาย แต่เราทั้งสองก็ตายคารถด้วย เมื่อวันนั้นมาถึง โก้คงทำใจได้ วงจรแก้แค้นไม่รู้จบ จะได้หยุดเสียที คำว่าบ้านผีสิงจะได้ไม่มีอีกต่อไป กลับเถอะเพื่อน เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว โก้มองตาผม พยักหน้ายอมแพ้ จบ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน